ตรงนี้เป็นโกดังที่สำหรับเป็นจุดพักรถรอ service ของดูคาติบางแคนะครับ
ออกบิ๊กไบค์อย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวใน สาม นาที กับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
จากที่หลายคนทราบกันมาว่าผมเปิด service ในส่วนของดูคาติทำแบบเต็มระบบเลย ไม่ว่าจะเป็นซ่อมบำรุง Desmo Service รวมถึงจัดหาอะไหล่กล้าพูดได้เลยว่าตอนนี้งานแน่นมาก เราใช้พื้นฐานบนความถูกต้องนะอย่างที่บอกว่าช่างเอ่ยรวมถึงตัวผมเอ่ยมีโอกาสได้ไปอบรมที่โรงงานดูคาตินะครับมีใบ cer ผมเองก็มีใบ cer นะเพื่อให้เรารู้ถึงข้อมูลที่ถูกต้องจริงอ่ะแล้วเรามาทำในส่วนนี้ก็คืออย่างที่เห็นตอนนี้รถรอ service สี่สิบ คันนะครับโดยปกติรถเกือบทุกค่ายเนี่ย service ใหญ่ครึ่งวันคือเสร็จนะตั้งวาล์วยังไงก็ครึ่งวันเต็มที่คือ หนึ่ง วันคือเสร็จแต่ดูคาติโดยส่วนใหญ่นะต้องมีเผื่อ สามสี่ วันเลยเพราะว่ากว่าจะรื้อก็เป็นวันละกว่าจะเปิดฝาก็อีกวันหนึ่งกว่าจะปิดฝาอาจจะมีครึ่งวัน แล้วกว่าจะประกอบกลับไปก็รอบอีกวันหนึ่งบางคันทำเป็นอาทิตย์นะครับรายละเอียดพวกนี้มันเป็นรายละเอียดรายละเอียดที่มันเยอะมากอ่ะอย่างที่บอกว่าเราไม่เป็นช่างสายวิจัยที่ทำเสร็จลองดูงมงมงมแล้วใส่เข้าไปทุกอย่างเราทำตามคู่มือที่ถูกต้องหมดมันเลยมีวิธีมีขั้นตอนที่มันค่อนข้างเยอะมันก็เลยอย่างที่เห็นว่ารถจอดรอตอนนี้สี่สิบกว่าคันเข้าเข้าออกเข้าออกออกนะครับแต่สิ่งหนึ่งเลยที่ผมแปลกใจเลยนะผมมีความคิดว่าเฮ้ยดูคาติเนี่ยการเป็นศูนย์ service น่ะน่าจะมีแต่รถที่ยังมี warranty อ่ารถมีประกันศูนย์ที่มาทำอยู่แต่ปรากฏว่าที่เห็นเนี่ยข้างหลังเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นรถที่หมด warranty แล้วนะครับมาทำนั่นแปลว่าอะไรมีกลุ่มคนที่รักดูคาติอ่ะแล้วต้องการความเป็นมาตรฐานมาทำนะครับบนชุดความรู้ที่ถูกต้องโดยช่างที่มี cer มีใบอนุญาตรวมถึงมีชุดความรู้ที่ไปอบรมอย่างถูกต้องจริงมันก็เลยกลายว่าเออไม่น่าเชื่อไม่เชื่อก็ต้องเชื่อบางคนเนี่ยอย่างที่บอกว่าราคาดูคาติมือสองเดี๋ยวนี้มันลงไปเยอะนะครับแต่การ service ใหญ่มันก็ยังใช้ค่าซ่อมบำรุงที่ยังค่อนข้างสูงอยู่ในบางกรณีนะครับแต่ก็ยังมีลูกค้าหลายท่านที่เออยังรักรถคันนั้นอยู่แต่อย่างที่ผมบอกคือโดยเฉพาะยุคของสายพานเนี่ยมันเป็นรถที่สามารถ reset ทุกอย่างได้ให้มันกลับไปเหมือนตอนป้ายแดงมากที่สุดไอ้พวกรถโซ่ก็ทำได้นะแต่สายพานมันสามารถทำให้มันแม่นยำได้มากกว่าอ่าอันนี้ก็แล้วแต่แนวคิดนะครับที่ถ้าใครรู้จะรู้เลยว่าเออระบบสายพานนี่มันดีจริงๆแต่มีมันอาจจะมีขั้นตอนที่ service ที่ยุ่งยากแต่ที่บอกว่าการเป็นรถสายพานเนี่ยถ้าเราไปที่อิตาลีเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าดูคาติปีลึกอย่างรถปี เก้าสิบเนี่ยยังวิ่งวิ่งจี๊ดจ๊าดกันเป็นเรื่องปกติเลยนะเพราะว่าไอ้เจ้าระบบสายพานเนี่ยแหละจะปีลึกแค่ไหนถ้ามีชุดความรู้ที่ถูกต้องและทำให้มันถูกต้องมันจะปี๊ดป๊าดเหมือนสมัยเมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วเลยอ่านี่คือข้อดีของรถสายพาน timing นะครับแล้วก็ระบบไอ้เจ้า Desmodromic นี่แหละก็อย่างที่เห็นนะครับข้างหลังเนี่ยมีทั้งโมเดลเก่าโมเดลใหม่นะครับจอดรออิเล็กเคขาดได้ไปหมดนะครับ ก็จอดรอกันไปพอรอทำนะไม่ว่าจะเป็นอารมณ์อะไรแล้วก็พยายามแก้ปัญหาทุกอย่างนะครับอย่างที่ว่าสถานการณ์มันไม่ปกติเท่าไหร่อาจจะไม่ปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมว่าผมก็แก้ไขปัญหาในส่วนใหญ่ได้พอประมาณหนึ่งออกทุกวันแต่เติมทุกวันเหมือนกัน